สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาเจอกันกับน้องแพรรี่อีกแล้วนะคะกับเกมนะคะไฮโลไทยค่าย Kingmidas นะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะพี่ๆนะน้องก็จะมาเล่นเกมไฮโลไทยให้กับพี่ๆได้รับชมอีกแล้วห้องขั้นต่ำ100 บาททุกคนวันนี้พกทุนมาที่ 2,000 บาทนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเกมกันเลยทุกคนจ๋าไม้แรกแทงไปที่ต่ำก่อนเลยนะ1 2 3นะทุกคนอ่ะห้อยสูงไว้นิดหน่อยนะห้อยสูงไว้พอประมาณนะเผื่อลุ้นเอาตัวคูณนะคะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนะคะไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามกับน้องได้โดยตรงได้เลยนะพี่นะ
5
ไม้นี้ก็เน้นไปที่ต่ำเหมือนเดิมนะทุกคนไม้นี้ก็เน้นไปที่ต่ำเหมือนเดิมเลยนะคะ เทต่ำไปเลยทุกคนจ๋าไม้นี้เราเทไปเลยนะ มั่นใจว่ายังไงต้องมาแน่นอนจ้ะ5 4เอี่ยวทุกคนได้5 4อยู่นะ ได้5 4ติดคูณ10ค่ะ ไม้นี้บวกมาที่ 2,500 ตอนนี้ขึ้นมาที่ 4,000 ค่ะกำไร 2,000 นะ โอ้โหทุกคนแค่2ไม้ก็กำไร 2,000 แล้วนะ เล่นง่ายๆทุกคนกำไรง่ายๆเลยนะจ๊ะแค่ลงลุ้นเอาตัวคูณนะพี่ๆนะ น้องมั่นใจว่าตัวคูณเข้าแน่นอนจ้ะเราสังเกตเอาง่ายๆเลยนะว่าตาไหนตัวคูณมาเยอะมาน้อยนะคะมันจะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่ทุกคนต้องแบบสังเกตเอาเองนะพี่ๆนะอันนี้น้องก็ไม่สามารถที่จะบอกได้นะว่าเราต้องดูยังไงนะเพราะว่าบางห้องมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะทุกคนเราต้องแบบว่าเนี่ยทุกคนดูเนี่ยแถวที่มันจะไหลออกไปนะคะมันจะเป็นสูงเป็นต่ำเราต้องสังเกต3แถวล่าสุดนะที่มันจะไหลหายไปอะทุกคน โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นอะประมาณ 40-60% นะคะว่ามันจะเกิดอันนั้นขึ้นในกรณีที่แบบจะเปิดไม้ต่อไปทุกคน อ่ะสังเกตไม้นี้น้องมั่นใจว่าอาจจะมาต่ำนะ แต่ก็ไม่แน่ใจนะทุกคนนะแบบ มันก็เป็นสูตรเล็กๆน้อยๆทุกคนที่แบบเราสามารถใช้ได้จริงๆอะแต่มันก็ไม่ 100% หรอกค่ะถ้าใครบอกว่า 100% คือเขาโกหกนะไม่มีอะไร 100% ค่ะทุกวันนี้ขนาดความสวยของน้องอะยัง 120% เลยเพราะว่าสวยเกินนะคะ ดอกนี้บวกอีกแล้วทุกคนจ๋าบวกอีกแล้วจ้ะแต่ว่าไม่ติดคูณนะก็เลยโดนไปนิดหน่อย ถ้าติดคูณเมื่อกี้แล้วก็ฉ่ำ คือแบบ ยั่วมากทุกคนอะมาไหมเอ่ย โอ้โห1 2 3ดอกนี้ทุกคนจ๋าเต็ม
2
3คันเลยทุกคน คูณ10ด้วยดอกนี้บวกมาที่ 2,400 ขึ้นมาที่ 5,900 ไปที่เรียบร้อยจ้ะ โอ้โหบวกดีมากทุกคนบวกแบบเลิศแบบจึ้งแบบปังอะ บวกเลิศบวกจึ้งบวกปังมากทุกคนจ๋าไม้เมื่อกี้1 2 3เต็มกราฟเลยนะจ๊ะ1 2 3เต็มกราฟเลยทุกคน โอ้โหน้องไม่คิดว่าจะขึ้นเยอะขนาดนี้นะทุกคน1 2 3มาเข้าเต็ม3คานเลยนะ
5
อ่ะดอกนี้6 5 6 6ทุกคน6 5 6นะ ได้มาอีก200ทุกคนจ๋าขึ้นมา 6,000อ่ะเดี๋ยวเราเน้นต่ำอีก1ไม้ทุกคนจ๋าเราเน้นต่ำอีก1ไม้นะจ๊ะ อ้าว642ทุกคนแรงมาก
2
มาลงต่ำดอกเดียวขึ้น642โอ้ยขนลุกเลยอ่ะ แกล้งกันปะเนี่ย เมื่อกี้ลงสูงดีๆนะทุกคน เมื่อกี้น้องลงสูงดีๆนะ ลงสูงดีๆไปลงต่ำแป๊บเดียวขึ้นสูงอ่ะทุกคน น่าโมโหจัง อ้าว 11 ไฮโลอีกแล้ว
5
<laughs> ทุกคน 11 ไฮโลอ่ะ กวนปะเนี่ย เฮ้ย ตอนแรกบวกมาอย่างดีเลยนะ จะมาเสียตอนท้ายไม่ได้นะเนี่ย โหดเกิน คิดว่าจะมานะทุกคนนะ คิดว่าจะมาแต่ไม่มาว่ะ เกินไปคุณน้า ดอกนี้3 4 5ทุกคนสวยงามค่ะ ดอกนี้ได้อยู่ได้อยู่ติดคูณ5มาด้วย2ช่องนะ อ่ะ ได้100ขึ้นมา4,000ขออีกสักไม้หนึ่งอ่ะ ขออีกสักไม้หนึ่ง ขออีกสักไม้หนึ่งก่อนว่าจะบวกหรือเปล่า ถ้าบวกก็คือบวกนะ ถ้าไม่บวกก็คือจอดเลย จอดจึกไม่ลึกเล้านะจ๊ะ ไปไปมามาเหลือเท่าทุนอ่ะ ทุกคนเอาสิ คิดดู ตอนแรกบวกอย่างเยอะ อ่ะ 2 2 4
2 2
อ่ะ ได้อยู่นิดหน่อย ได้ลบอ่ะ ทุกคนมันเกินไปอ่ะ ดูดิ มันแกล้งกันปะเนี่ย ก็ยังบวกอยู่นะ อ่ะ ไม้นี้เน้นๆเลย เทเลยนะทุกคน ไม้นี้น้องเทเลยนะ หมดก็คือจบ ได้ก็คือจบไม้นี้เลย เทหน้าตักเลยนะคะ จะรอดหรือจะร่วงมาลุ้นกันจ้ะ อ่ะ ดอกนี้5 3 เอี่ยวทุกคนได้อยู่นะ ตัวคูณเต็มเลยนะพี่ๆนะ
5
คลิปนี้มีกำไรประมาณ 3,600 บาททุกคนยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า